โอ้เป็นตะวันซ่อนพี่น้องเอ้ยบักขามป้อมผม โดนเฮียเต็มพื้นเบิด เยอะมากๆโคตรดกเลยนะครับเนี่ยต้นนี้ พูนะ อู้ หลายคักหลายคัก มะขามป้อม เราเยอะ เยอะขนาดนี้ต้องเก็บไปแก้มสักหน่อย หืม พูนะเออ แต่ซ่อนพี่น้องเอ้ยพูนะ มีประโยชน์นะเนี่ยวิตามินซีเนี่ย ประโยชน์ต่อร่างกายเพียบ กินวันละลูกกำลังดีนะ ถ้ากินมากกว่านั้นก็ปูดปาดล่ะครับ พูนะโอ้ อะเก็บประมาณนี้ก่อน อืม อู้ หลายคักหลายคัก พูนะ เหี่ยเต็มพื้นเบิด อืม เลือกเลือก